สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ไม่พาทำไม่พามาทำครีมค่ะ แต่วันนี้จะพามาทำลิปสติกค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ มาเรามาทำลิปสติกกันเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ แม่สีของลิปสติก จะไม่ใช้แม่สีเหมือนแต่ก่อนนะคะ ไม่ใช้แม่แม่สีของลิปสติกอะค่ะ วันนี้ จะใช้ในส่วนของ ดอกกระเจี๊ยบค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยมีดอกกระเจี๊ยบสด ให้เพื่อนๆเอาดอกกระเจี๊ยบสดไปปั่นไปปั่นแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำเลยนะคะ แต่ในส่วนของต่างประเทศเราไม่มีกระเจี๊ยบสด เรามีแต่กระเจี๊ยบแห้งอย่างนี้นะ ให้เพื่อนๆไปต้มน้ำอุ่นต้มน้ำร้อนแช่เขาสักพักให้น้ำกระเจี๊ยบเขาออกนะคะ แล้วเราก็มาทำลิปสติกกันค่ะ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ คือ กระเจี๊ยบที่เราเอาไปแช่ในน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ พอแช่เขาก็จะอืดมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เรามากรองเอาแต่น้ำของเขาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะมาทำนะเพื่อนๆ ให้เราต้มน้ำร้อนใส่แก้วมา แล้วก็เอาแก้วที่เราจะมาทำเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะ ละลายวัสลีนและน้ำมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่คือวัสลีนนะคะ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆจะทำเยอะ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนได้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปเอาละลาย ละลายกับน้ำร้อนตรงนี้นะคะเพื่อนๆให้เขาให้เขาละลายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนชา หรือเพื่อนๆจะสามารถเพิ่มได้อัตราส่วนเพิ่มได้ตามต้องการเลยนะเพื่อนๆ จะทำมากทำน้อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเพิ่มได้เลยค่ะ เขาจะแข็งค่ะ เขาจะ ขูดยากหน่อยนะคะเพื่อนๆนี่ นี่คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้เรามาละลายในน้ำร้อนตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เช็ดมือก่อนค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวทุกอย่างเขาจะมาละลายเข้ามาโดนน้ำร้อนเนี่ยเขาก็จะละลายเป็นน้ำเองค่ะเพื่อนๆดูติดกันนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวขอละลายก่อนนะคะเพื่อน นี่นะคะเพื่อนๆให้เรามาละมาละลายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็อ่าวาสลีนให้เขาละลายเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเติมน้ำ อ่าน้ำกระเจี๊ยบ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ สีลิปสติกอย่างที่บอกนะคะเพื่อนๆจะชอบสีไหนตามใจเพื่อนๆเลยค่ะเอาเอาลิปสติกเก่ามาทำเลยค่ะ เขาจะใช้แค่นิดเดียวเองค่ะลิปสติก นี่นะคะ จะใช้ไปประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ถ้าเอาสีลิปสติกเขาจะได้สีแบบเข้มข้นมากเลยค่ะสีลิปสติกนะคะเพื่อนๆ หรือน้ำกระเจี๊ยบสดๆเขาก็จะสีเข้มข้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็มาคนคนทุกอย่างให้เข้าเข้ากันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆลิปสติกที่เราทำออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆสีของเขาอาจจะไม่เข้มข้นเท่าเราเอาเอาลิปสติกมาเป็นแม่สีนะคะเพื่อนๆถ้าเราเอาสีลิปสติกมาทำเป็นแม่สีสีเขาจะเข้มข้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอยากได้สีแบบไหนเพื่อนๆสามารถเลือกเอาตามใจชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เอา เอาสีมาจากน้ำกระเจี๊ยบนะคะเขาก็อาจจะสีไม่เข้มข้นค่ะแต่ถ้าเป็นน้ำกระเจี๊ยบสดให้เพื่อนๆไปปั่นแล้วก็ขูด กรองเอาแต่น้ำแบบนั้นนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้สีสดกว่านี้ค่ะแต่อันนี้มันเป็นสีกระเจี๊ยบแห้งมันก็เลยจะออกสีออกจางๆชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเป็นลิปสติกเป็นลิปมันนะคะลิปตัวนี้ค่ะนี่ นี่เขาจะไม่แดงค่ะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แม่สีของของลิปสติกแต่ถ้าเราใช้แม่สีของลิปสติกเขาจะแดงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็เลย วันนี้ ครั้งก่อนพาทำไปแล้วเอาแม่สีของลิปสติกโอ้โหสุดยอดค่ะเพื่อนๆแดงมากเลยก็เลยวันนี้ก็เลยมาเอาน้ำกระเจี๊ยบ แบบลูกสาวเขาไม่ชอบสีแดงค่ะเด็กๆทาเข้าไปแล้วก็บอกว่ามันแดงค่ะเพื่อนๆก็เลย มาเอาสีกระเจี๊ยบแทนค่ะแล้วเขาจะไม่แดงเขาจะแค่มันแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะเพื่อนๆถ้าคนไหนชอบแบบลิปมันนะคะเพื่อนๆ ไม่ทาปากให้ดูเพราะอะไรคะเพราะว่าปากมันแดงแล้วเราจะหาว่าโกหกค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเพราะว่าตรงนี้มันไม่แดงปากมันแดงเนาะใช่ไหมคะเออก็เลยทาทาในมือให้ดูค่ะว่ามันไม่แดงค่ะ แค่เป็นลิปมันแล้วก็ไม่เหนียวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้แล้วจะทำให้ริมฝีปาก ปากของเราเนี่ยชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไม่แตกเป็นลอกเป็นขุยด้วยนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆทำลิปสติกใช้แบบง่ายๆที่บ้านเราประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์แล้วด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบสีไหนแบบไหนเหมือนอย่างที่บอกให้เอาแม่สีของลิปสติกชอบสีไหนเอามาทำได้เลยค่ะเพื่อนๆชอบสีแบบไหนลิปสติกเพื่อนๆมันจะหมดหลอดแล้วใช่ไหมเพื่อนๆเสียดายอู้ลิปสติกแท่งนี้จะหมดแล้วจะทำไงจะไปหาซื้อที่ไหนเพื่อนๆมาทำแบบนี้เลยนะคะแล้วเพื่อนๆจะได้ลิปสติกสีเก่าที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะโอเคนะคะขอบคุณนะคะทุกการขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีสูตรครีมดีๆเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกนะคะเพื่อนๆ